อาจารย์สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านั้นข้าน้อยได้พบกับปรมาจารย์เดชาสอนวิชาตกปลาเห็ดโคน
ข้าน้อยจึงตั้งใจมานั่งมาร่ำมาเรียนมาฝึกวิชาให้ท่องแท้ มีดถ้าไม่รับมันก็ไม่มีทางคม ลมถ้าไม่ผายมันก็อึดอัดแย่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยิ่งอยู่หน้าหนุ่มรอแค่ไม่รอตายเลยค่ะ
ผมนี่ครับเป็นชุดสายหน้าของอาจารย์นะครับ ที่เตรียมทำเอาไว้เนาะ พอดีชุดที่ทำนะครับนี่ครับ สายเอ็นจะไม่เหมือนของอาจารย์เนาะของอาจารย์จะหนากว่านะครับ นุ่มกว่านะครับ พอดีหาไม่ได้เนาะวันหลังทำได้หาได้นะครับ จะเอามาให้ดูอีกรอบนะครับ ท่องยุทธภพวันนี้นะครับ อยู่ที่ชายหาดบ้านอำเภอนะครับ
บ้านอำเภอจ้า
อ้าวรับในรับในรับใน
เอาไอ้ฉีจะรีบไปไหน
จะรีบไปแจ้งเกิดลูกชายเพิ่งเกิดเมื่อกี้เนี่ย
ที่นี่ชายหาดบ้านอำเภอไม่ใช่ที่ว่าการ
อ้าวละเขาบอกว่าวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนะ คนก็จะมาเล่นน้ำกันนะครับ แล้วก็จะมี
ตลาดที่ไหนเราเนี่ยไม่ใช่ตลาดสักหน่อย
นักตกปลานะครับเนี่ยมาตกปลากันเยอะ คือเมื่อกี้มองมาไกลเหมือนจะร้อนนะ
มันโผล่จะมันโผล่
แต่พอมาถึงครับนี่ครับใต้ต้นไม้ร่มเลยครับ
จึ๊ก
จึงแล้วมาลองวิชากันเลย เอ้ยังไม่ได้ครับยังไม่ติดนี่ครับเนี่ยวิชาของอาจารย์เดชาครับปรมาจารย์เดชานี่ครับยังไม่พันนะเอาขึ้นมาไม่พันเลยนะครับ ขนาดสายแบบไม่ใหญ่เนาะสายมันยังหยิกอยู่นิดนึงนะครับนี่ฮะ สวยครับสวย ลงปุ๊บดึงขึ้นมันก็มันก็ต่อแล้วไหม
กุ้ง
เฮ้ยใช่แต่ตัวเล็ก โหวิชาของอาจารย์เดชาครับอุ้ยได้แต่ตก <laughs>
ไอ้ย่ามาอีกแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง
ปลาปักเป้า เฮ้ย มาได้ไง แล้ว ไอ้โคนไอ้โคน ไอ้สายโคนอืม ตัวไม่ใหญ่หรอกอ้าวติดข้างบน โอเค ไม่ใหญ่แต่พอได้นะ โยนถูกที่ปุ๊บมันงับเลยเว้ย
ช่างจองยุคทั้งหลาย คิดว่าข้าน้อยฝึกวิชาสำเร็จไหมอะ
ไอ้จีเอ้ย ยิ่งออกไปฝึกวิชาก็ยิ่งค้นพบเคล็ดลับใหม่ๆนะ